สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ จากช่องโชคกมลนะครับ คลิปนี้ก็ ยังอยู่กับการแกะของเก่าเหมือนเดิมนะครับ ความรู้เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับทุกคนหรือ ของเก่านะครับ ที่ผมกำลังทำอยู่นี้เป็นงานแกะนะครับทุกคน เป็นงานแกะทองแดง นี่ครับ เป็นอีกอาชีพหนึ่งครับที่ผมทำประจำ และก็เป็นงานประจำของผมนะครับ ผมก็ จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับ งานซื้อของเก่านี่เป็นทองแดงครับท่านผู้ชม นี่ที่ผมแกะนะครับแกะแกะแกะออกมา นี่ครับ การทองแดงนะครับ เป็นของเครื่องซักผ้านะครับทุกคนนี่ครับ ช่วงนี้ราคาทองแดง กำลังดีนะครับ เป็นทองแดงเส้นเล็กนะครับ จะมากหรือน้อยก็ต้องแกะนะครับ นี่คือวิธีการแกะของผมนะครับแกะชิ้นเล็กๆนะครับ เป็นของเครื่องซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้าถัง เดี่ยวนะครับ จะมีทองแดงอยู่ที่ตัว ดูดน้ำนะครับ ครับมันจะมีอยู่ข้างใน ผมแกะมาผมก็มา ดึงทองแดงออกนะครับ ที่เอาออกไม่ยากนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ก็ทิ้งบ้างนะครับ ขายไม่ได้ก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะขายได้ทุกอย่างนะครับ การแกะนี่ ต้องใจเย็นๆนะครับ ถ้าใครใจเย็นคนนั้นก็แกะได้นะครับ บางวันนั่งแกะทั้งวันก็ได้ไม่ถึงสามกิโลนะครับทองแดงชิ้นเล็กๆนะครับ แกะยากแกะง่ายก็มีนะครับ นี่ครับ ก็เยอะอยู่นะครับทองแดงของผม เพราะว่าผมไม่ได้รับซื้อนะครับ ผมซื้อเหมามาผมก็มาแกะนะครับ ส่วนมาก เป็นงานชิ้นเล็กนะครับ ไม่ค่อยมีใครอยากแกะนะครับเพราะว่า แกะยาก กว่าจะได้นะครับทุกคนนี่ครับ ส่วนสายไฟนะครับ ผมก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ จากที่ผมตัดสายไฟเสร็จแล้วผมก็จะมานั่งแกะทองแดงครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ มีหลายอย่างครับทุกคน อันนี้เป็นบอร์ดนะครับ บอร์ดเครื่องซักผ้าครับ ก็มาแกะเอาสามขาแกะตะขาบแกะทองแดงนะครับ ทุกคน นี่ครับ งานของเก่านะครับ ใครชอบก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทุกคนนี่ครับ บอร์ดเครื่องซักผ้าทั้งเดียวนะครับ ก็เคาะ เอาหม้อแปลง ที่เหลือก็ทิ้งนะครับ ขายไม่ได้ทุกคนครับ ก็ได้แต่พลาสติก เพราะว่า บอร์ด มีกาว เขาเลยไม่ซื้อ ไม่มีโรงไหนซื้อนะครับ ผมก็แกะเอา ตะขาบแกะเอาทองแดงที่เหลือก็ทิ้งครับ เหลือทิ้งตากแดดไว้ครับ ให้กาวหลุดออกหมด แล้วก็ค่อยมาขายบอร์ดนะครับ บอร์ดก็ขายได้อยู่นะครับ แต่อย่าให้มีกาวนะครับ ก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ